Binance ยกเลิก Polygon NFT Binance ประกาศยกเลิกการรองรับ Polygon NFT แล้ว Binance ครับได้ประกาศยุติการให้บริการ NFT ของ Polygon Network แล้วนะครับ Binance NFT ครับจะหยุดรองรับ Polygon NFT ครับในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะฮะก็โดยผู้ใช้จะไม่สามารถซื้อหรือว่า list NFT บนแพลตฟอร์มได้ครับแล้วก็สินค้าที่มีความเกี่ยวข้องก็จะถูกยกเลิกทุกรายการครับ ผู้ใช้ควรถอน NFT ของตนผ่าน Polygon Network จาก Binance NFT Marketplace ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ทาง Binance เนี่ยได้ยุติโครงการ NFT ของ The Sandbox นะครับ แล้วก็ผู้ใช้จะไม่สามารถ stake land NFT บน Polygon ได้อีกนะครับเฮ้ยนี่ไม่ใช่ข่าวดีเลยเนาะ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะฮะเรื่องนี้ฮะ การตัดสินใจครั้งนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่ทาง Binance เนี่ยได้พิจารณา แล้วก็ประเมินอย่างรอบคอบครับ โดยการกระทำนี้เป็นส่วนของความพยายามที่จะปรับปรุงผลิตภัณฑ์บน Binance NFT Marketplace นะครับ โดย Sandbox NFT เป็น Collection Polygon NFT ที่มีการซื้อขายมากที่สุดเป็นอันดับสองครับใน Binance NFT ครับ โดยมีราคาขั้นต่ำอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ครับ หลังจากนี้ครับ Binance จะรองรับบล็อกเชนแค่ สาม รายการครับ ได้แก่ บี เอ็น บี Chain Ethereum แล้วก็ Bitcoin ครับ ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ อะไรที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย มันเหมือนถูกค่อยๆคัดกรองออกไปเรื่อยๆนะฮะ จนเหลือ ของจริงหลักๆที่อยู่มายาวนานนะเอาไว้นะครับ อย่าง Bitcoin Ethereum เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว ส่วน บี เอ็น บี Chain เองก็ ก็ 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 ก็เป็นของ Binance เองนะฮะ ที่เขาก็จะเก็บไว้แต่หลักๆของเขาอันนะอย่างอื่นเขาก็ต้องตัดออกตัดออกตัดออกกันนะครับ เราจะเห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมากมาย ช่วงนี้ฉะนั้นต้องติดตามเรื่องราวของข่าวสาร NFT หรือว่า Crypto ไว้ดีนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วใครปรับตัวไม่ทันหรือว่าลืมนะ ลืม ลืมแลกเปลี่ยน ลืมขาย ลืมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเสียดายได้ อาจจะทำให้สูญเสียมูลค่าบางอย่างได้ ฉะนั้นระวังกันไว้ให้ดีนะครับ ติดตามข่าวสารด้วยนะครับผม หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ยังไงก็ติดตามกันได้ครับกับ ZKBstudio นะครับ รายการ Cryptotalk ครับ ทุกวัน แปดโมงเช้าครับ อัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเทคโนโลยีสำคัญนะครับ ก็ มีรายการเกี่ยวกับคริปโตแบบนี้อยู่หลายรายการพอสมควรนะ แล้วก็เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ ยึดมั่นนะก็อยู่ตรงนี้มาปีนึงแล้วนะปีกว่าแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วคุณจะสามารถที่จะเติมกำลังใจให้ผมโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ครับ ด้านล่างนี้นะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับผม อยากให้มากก็เติมมาก ให้น้อยก็เติมน้อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ